สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RiKuGZ นะครับวันนี้ RiKuGZ จะมาเล่น Terraria 1.4 กันนะครับผมในโหมด Master Mode นะครับก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเกม Terraria เวอร์ชัน1.4 ก็อย่าลืมไปอัปเดตได้นะครับผมตอนนี้ก็ได้อัปเดตมาที่เรียบร้อยแล้วในวัน 21 ธันวาเนาะ 21 ตุลานะครับผมโอเคก็เป็นช่วงฮาโลวีนพอดีเลยเนาะก็ตอนนี้เราก็จะมาลองเล่น Master Mode กันนะเอาชีวิตรอดใน Master Mode กันนะครับโอเค ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะฮะเพราะ เพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆเราก็ไม่เคยเจอกับโหมดนี้มาก่อนนะครับถ้าผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่าไม่รู้อะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคโอ้ยโอ้โห <laughs> ตีไม่เข้าเลยอุ้ยโอ้โหตีเข้าทีละ21 damage อีแรงไปเปล่า โอ้23ไม่ใช่แค่21แต่เป็นปาไป23โอเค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 อย่าเพิ่งโดดนะใจเย็นๆนะลูก อย่าเพิ่งโดดมาใส่เชีย ยังไม่มีอาวุธเลยโดดมาใส่อีก ลบลบเอ้า my god เราจะตัดไม้ไปด้วยแล้วก็ตีสลามพวกนี้ไปด้วยไม่ได้นะ อุ้ยจะตายแล้ว เอ้ยเพื่อนอย่ายิงอย่างนั้นโอ้โห NPC ดู NPC ยิง เฮ้ยสุดสุดไปเลย เอ้ย ผลไม้เหรอ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ มันคืออะไรเอ่ย เราจะตาย <laughs> การคิดว่า Master Mode ครับเป็นขั้นตายในวันแรกคงไม่มันก็ปกติเนาะ เฮ้ย drop ถุง อ๋อกินได้โอเคก็อย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนเนาะมันก็ต้องมีอะไรแปลกๆโผล่มา ก็ต้องมีอะไรในช่วงเทศกาลฮาโลวีนโผล่มาเรื่อยๆนะฮะ เออ ไม่ชินกับการสร้าง อย่าทำให้มันรั่วเยอะ ไม่ชินการสร้างเท่าไหร่นะมันสามารถวางทะลุแบบนี้ได้เนาะแล้วก็ โอ้ยให้ตายสิ ตอนนี้เราจะสร้างบ้านแบบเดิมไม่ได้อีกต่อแล้วนะฮะเราจะต้องสร้างบ้านแบบใหม่กันแล้วนะแบบเดิมเราไม่สามารถสร้างได้อีกแล้ว เราก็ยุ่งยากกับการสร้างบ้านอีก <laughs> เพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็น world เป็นยังไง X Master Mode แล้วก็เป็นการอัปเดตใหม่ด้วยเรา ต้องทำให้ NPC happy ตลอดเวลานะครับถ้า NPC ไม่ happy เราก็ไม่สามารถทำให้ NPC แบบ คุยกับเราดีๆได้อยู่ดีจะมากระทืบเราตายก็ได้เลยทุยไม่ใช่ เราต้องทำให้ NPC ของเรา happy ได้ตลอดเวลานะครับไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเอานะฮะแต่ตอนแรกๆเราคงจะยังไม่จัด NPC กันหรอกเนาะเพราะว่า เราก็ยังไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับ NPC นะครับผมนะยังไม่ได้ไปเปิดวิกิ <laughs> นะครับตอน 1.4 รู้สึกว่า NPC มันจะเปลี่ยนแปลงเนาะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะฮะเราก็ยังไม่รู้เนี่ยสมทงแป๊บ ต้องกดออกก่อนถึงจะได้ถ้าหาได้เซตซอมบี้ได้เซตอันนี้มา เดี๋ยวมีค่ากันหน้าตาซะเลย โอเคนะเวลาครับของเรามันจะเป็นการตัวละครเราจะยืนนิ่งนะครับ คือมันจะทุกอย่างจะเรียกว่าทุกอย่างมันจะ นิ่งไปหมดเลยก็คือเหมือนโดนหยุดเวลาเอาไว้นะครับซาวาลูโดอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ นะครับผม ก็ไม่มีวิธีแก้นะฮะก็พยายามทำแล้วนะ แต่ไม่มีวิธีการแก้ไขในการส่วนอันนี้ตรงนี้ ส่วนไอ้แถบของเรานี่ผมตั้งค่านะครับ ตั้งค่ามันใหม่ก็เลยอาจจะทุกคนอาจจะไม่เคยแบบว่าเอ้ยเห็นแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวแถบ Terraria มันต้องจากบนลงล่างไม่ใช่เหรออะไรแบบนี้ อันนี้ผมตั้งค่าใหม่นะให้เป็นแถบจากบนไปขวาเนี่ยจากซ้ายไปขวานั่นเองนะฮะ ตอนนี้ขอสร้างบ้านให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าต้องสร้าง NPC อยู่นั่นเองนะครับ ไม่ได้สร้างตัวเองนะสร้าง NPC อยู่ คืนแรกนี้เราจะต้องรักษา NPC ก่อนแล้วกันนะฮะ อย่าเพิ่งปล่อยให้ NPC ของเรานั้นลาโลกนะฮะ เราต้องให้ NPC นั้นอยู่รอดก่อน อ๋อโอเคครับเก้าอี้มาหนึ่ง ตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจหลักการการสร้างบ้านของ NPC ฉะนั้นก็ ถ้ามีผิดพลาดก็ต้องขอไปด้วยนะฮะ ตอนนี้เราราคาวางนั่นวางนี่ยากขึ้นทุกเลยทุกอย่างเลย เพราะว่าด้วยความที่ เดี๋ยวด้วยความที่ ระบบเกมมันทำให้เราแบบเวลาเราอยู่เนี่ยเราไม่สามารถกดเดินไปไหนมาไหนได้นะ แต่ไม่รู้ว่าปักธงปักทอสเนี่ยมันยังจะปักในสภาพที่เรายืนนิ่งอย่างนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะขอลองดูก่อนแล้วกัน ถือทอส ปักไม่ได้นะฮะต้องกลับมาอยู่ในหน้านี้ถึงจะปักทอสได้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากชีวิตเราเลยนะครับ <laughs> ลำบากชีวิตของเรา player Terraria หลายๆคนแน่ๆนะฮะใครที่เล่น Terraria แบบเดิมมานานเนาะแล้วบางทีมาเจอแบบนี้เข้าไปน่าจะ ลำบากชีวิตเอาเรื่องนะฮะ โอ้ยชิบหายแล้ว เพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อน <laughs> ช่วยเรายิงหน่อยเพื่อน ก็ข้าหลายคนถามว่าเออพี่ครับแล้ว สายแรกที่จะเล่นคือสายอะไรอันนี้อย่าเพิ่งถามนะเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับ อันนี้เนาะว่าต้องรอดูก่อนว่า มีสายอะไรที่น่าเล่นนะเดี๋ยวตอนนี้ขอเคลียร์ปัญหาไอ้พวกสลาม2ตัวนี้ก่อน วางประตูไม่ได้เพราะมันต่ำเกิน หรือเปล่า โอ้ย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  เอ้ย อ๋อ การตายใน Expert ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะ Master Mode นี่ปกติสุดๆไปเลย <laughs> อย่างว่านะฮะ ก็เป็นการตะลุยโลก Master Mode ครั้งแรกก็อาจจะแบบตายเยอะหน่อย <laughs> ยังไม่พ้นคืนหนึ่งเลยตัวแตกแล้วนะฮะ ก็เรายังไม่มีไอเทมอะไรต่างๆในการช่วยชีวิตเราอยู่นั่นนะ โอเค ดี ดี โอเค มาแล้วเนาะ ตัวแรกเอามาอยู่ได้แล้วนะ เราไม่ต้องย้ายมัน <laughs> มาอีกเลย อย่างน้อยเราก็รักษา NPC อยู่สัก คืน2คืนไปก่อนนะครับ ขอสร้างข้างบนต่อแล้วกันหลัง สักรู สักหลังหนึ่ง เอ๊ะ มีบอลลูนข้างหลังคืออะไร ขอสร้างขึ้นอีกสักห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องสำหรับ NPC ตัวต่อไปเนาะ โอเค อาจจะเดินเกมเหมือนจะเดินเกมเร็วนะแต่ความเป็นจริงไม่เร็ว <laughs> คนปกติคนส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าเริ่มมาก็แบบไปหาของนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ผมเริ่มมาก็สร้างบ้าน NPC อยู่ก่อนนะฮะ เราจะไม่เสี่ยงให้ NPC นั้นเป็นตัวแตกนะฮะเราจะเสี่ยงไม่ได้นะฮะ รักษา NPC ก่อนขั้นตอนแรกเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้คนอื่นจะแบบ สาย hardcore หน่อยก็จะวิ่งแบบหาแร่แล้วใช่ไหมแต่ผมไม่ แล้วตอนนี้เราไม่สามารถกดจุดอ่ะ อันนี้มันช่องแชท <laughs> อ่ะ โอเค เนี่ยมันลำบากอะเราต้องกดออกมาอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยวางอะ ต้องรอ GM เขาแก้ไหม ต้องรอ GM เขาเดทอีกรอบไหม อันนี้น่าจะรอนะครับอันนี้น่าจะรอเพราะว่าเราก็ ไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะบั๊กหรือว่าเกมเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะครับเราต้องรอทางผู้พัฒนาเขาทำก่อนนะ โอเค ตัวที่2นี้เอา NPC ตัวแรกขึ้นมาอยู่ชั้น2ก่อนแล้วกัน <laughs> ป้องกันไว้นะเพราะข้างล่างก็รู้กันอยู่ว่ามีไอตัว ไอ้นั่นมันกระโดดยองๆยองๆอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอเค เนี่ยเราต้องลากขึ้นมาข้างบนแล้วก็ค่อยกดใช้กล่องไฟ ซึ่งมันรู้สึกลำบากสำหรับผู้เล่นเนาะบางทีมันแบบมันกระทันหันอะไรแบบนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนของได้ในแบบเวลาที่เจอแบบนี้เนาะอาจจะกระทันหันไปอะไรแบบนี้นะครับก็ อันนี้ต้องรอดูก่อนว่าผู้พัฒนาเขาจะแก้ไขให้เราหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย มีเอฟเฟกต์ลูกมีเอฟเฟกต์ลูกไม้หล่นลงมาด้วยฮะ เวลาเราตัด โอเคตอนนี้ยังไม่ค่ำนะแล้วก็รีบๆตัดไม้หาทรัพยากรไว้ในต้นเกมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ อ๋อตัดจะเยอะเลย ตอนนี้เราก็ต้องการของที่เป็นอาวุธที่มี damage ในช่วงหนึ่งอย่างมาก นะฮะเพราะไม่งั้นเราอาจจะโดนไอ้พวกนี้ <laughs> กระโดดมาอีกแล้ว อาจจะโดนพวกสลามตีตายได้นะฮะ เราไม่ค่อยอยากจะตายเยอะเท่าไหร่เพราะว่าถ้าตายเยอะแล้วมันจะเกิดความวิบัติแก่เรานะฮะ อะไรมันคืออะไรทุกคนก็น่าจะรู้กันดี เพื่อนฆ่าตายเพื่อนโอเคสวยมาก โอเค ตอนนั้นเราตายตรงนู้นนะ ไม่อยากไปเก็บหลุมศพ ก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าถ้าสำหรับ1.4 ในมือถือเนาะหรือก็จะเหมือนใน PC ทุกประการก็คือเวลาเราตายเยอะหลุมศพเยอะๆก็จะเกิดความวิบัติแก่เรานั่นเองนะฮะ แต่เวลาที่เราหยุดเกมอย่างนี้มันก็อย่างหนึ่งที่ monster มันจะไม่เดินมาได้เพราะว่ามันจะเป็นการหยุดเวลาทั้งหมดเลย แต่ข้อเสียคือเราไม่สามารถ วางนั่นวางนี้ได้อีกเหมือนเดิม เป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียในตัวเนาะ แต่ชอบแบบมีลมพัดสะบัดต้นไม้อะไรแบบนี้อ๋อชอบมากเลย และตอนนี้รู้สึกว่าจะมีพายุด้วยเนาะสำหรับเกมที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีระบบพายุเข้ามาไม่ใช่ระบบที่เป็นถือว่าเป็นการอัปเดตอะไรสักอย่าง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเอ๊ะ NPC เราฆ่ากระต่ายทองคำเมื่อกี้ถ้าท่านผู้ชมเห็น ถ้าท่านผู้ชมดูทันนะ <laughs> ไม่นะ NPC นายทำอะไรลงไปนะ มันขายได้นะเพื่อนมันขายได้นะเพื่อนนายฆ่าทำไม สำหรับ 1.4 ความสว่างนี้ต้องใช้อย่างเยอะ 1.3 นี้ถือว่าสว่างมากแล้วนะ 1.4 นี้ต้องปักเยอะกว่านี้อีก อ๋อให้ตายเถอะนี่หลุมศพเราขอทุบ ออกไปก่อน ขอโทษเจ้ากระต่ายจุดน้อย ทำไมต้องแปลงร่างเป็นสลามได้ไม่เข้าใจ โอเค ตอนนี้ก็ตัดไม้บริเวณรอบๆบ้านให้ได้เยอะๆนะฮะเราจะได้สร้างบ้าน สูงๆกัน <laughs> เพราะเราสร้างอยู่ต่ำๆมัน monster จะมาตีเราได้นะครับแต่ถ้าวันแรกเจอ Blood Moon ผมก็ขอตายดีกว่า ไม่ไหวไง มันมีโอกาสที่เจอ Blood Moon ในคืนแรกยังไงอย่างนั้นเลย ตอนนี้ NPC อาจจะไม่ อันนั้นนะเราสามารถมีระบบคุยกับ NPC ป่าวะน่าจะมีอันนี้ไม่แน่ใจ อุ้ย ได้เป็น22นี่ ปล่อย NPC ฆ่าให้เลือดน้อยก่อนแล้วเราค่อยไปตีมันทีหลัง กระโดดทีเดียวเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้เนาะ แต่ด้านข้างเราทำไม่ได้แล้วโอเค เยี่ยม เราจะสร้างเป็นทางเราจะสร้างเป็นบ้านออกไปตรงนี้เลยจะดีเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เพราะตอนแรกเราจะไม่สร้างบ้านแบบให้มันดูแบบเยอะๆเดี๋ยวมันนั้นเพราะว่าเราจะสร้างให้ NPC อยู่แต่ตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจหลักการ NPC สักเท่าไหร่นั้นก็ต้องสร้างเก็บ NPC เอาไว้ก่อน ก่อนหนึ่งก็ต้อง หาทางเคลียร์ปัญหากับเจ้าสลามกระต่ายตรงนี้ โอเคเราจะสร้างทางออกมาจากนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แบบเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะฮะ สร้างเป็นเส้นทางออกมา ถือว่าดีขึ้นเลยหลังจากที่มีการวางแบบนี้ได้เนาะ เราไม่จำเป็นต้องไปแบบ ไอ้นั่นอะไรวะเขาเรียกว่าการขุดอ่ะขุดแล้วก็มาวางใหม่อะไรเราไม่ต้องทำงานอีกแล้ว วันนี้ก็สบายขึ้นเยอะเลยนะครับโอเค ฟักทองก็มีเยอะเดี๋ยวสร้างบ้านฟักทองในอนาคต ตั้งแต่นะครับ ในซีรีส์นี่แหละ โอเค ก็ คาทอได้อีกไหมคาได้อีกเนาะเพราะเราเหลือสลามอยู่ตอนนี้เรามี item เรามี pumpkin ที่ craft นี่น่าจะเป็น Jack O' Lantern คอส น่าจะเป็นเอาไว้ประดับนะเอาไว้ประดับ เราค้าอาวุธจาก <laughs> ฟักทองไม่ได้อะเนี่ย <laughs> แย่จัง ค้าได้ดีเลย นะโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เราอยากจะออกไปข้างนอกมากแต่ว่าเนื่องจากว่าฟ้ามันมืดแล้วเราไม่สามารถออกไปไหนได้ฉะนั้นเราจะเจาะใต้บ้านตัวเองกัน โอเค เจาะลงประมาณนี้ก่อน ก็ใช้สแลบ มันเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ โอ้ ลืมไปว่ากดตรงนี้มันวางไม่ได้ เฮ้ย ลำบากชีวิตจังเลยเนาะ <laughs> ลำบากกว่าเดิมเจอแบบนี้ ไอ้เพื่อนเข้ามาในบ้านดิ เข้ามาในบ้าน อ้าว เปิดให้สลามเข้ามาทั้งนั้น ไม่เป็นไร ระยะ ค่าสู้แบบนี้เราสู้สลามได้อยู่ เข้าไปในบ้านดี เข้ามาในบ้าน เข้าไป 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 เข้าไปในบ้าน <laughs> เราคุยกับ NPC ได้นะฮะ เราแสดงอารมณ์ได้ไหม แล้วมีการเราไม่มีระบบแสดงอารมณ์ ฮะ อ๋อ <laughs> การคราฟดาบเซนิฟ วิธีการคราฟเรามีอยู่1เล่ม เรามีดาบวัตถุดิบ1เล่ม สักวันเถอะ มันจะต้องเป็นสิ่งล้ำค่าของฉัน สักวันนะนะ โอเค มืดแล้วนะฮะ ก็อย่าไปจริงจังมาก มันมืดแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจ ปล่อยให้ NPC อยู่ข้างบนไป หวังว่ามันคงจะไม่เดินประตูออกไปข้างนอกแล้วไปโดนมอนตีตายนะ <laughs> ดูไม่เข้ากับตัวละครเลย ชุดแบบนี้ โอ้ย มันดูแย่มากเลยนะ ดูดิ ซอมบี้มากันตรึมเลยอะ ขั้นพังประตูเข้ามาได้นี่เราเจ็บนะ รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้แสงมันจะดูสว่างกว่าเวอร์ชันก่อนเนาะ เวอร์ชันก่อนนี่แสงมืดมาก แต่เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าแสงในเกมมันสว่างมาก ไอแสงทอร์ชอะ ถ้าใครเคยเล่น 1.3 มันก็จะรู้ว่าแสงทอร์ชเวลาลงเหมืองนี่มืดมาก นี่แสงซอมบี้อยู่แถวๆนี้ เป็นไปได้ยังไง ได้ยินเสียงข้างบนบ้านมั้ง <laughs> ข้างล่างไม่น่าจะมีหรอกน่า ถ้ามีนี่ก็ร้องกัน ร้องเลยอ่ะ เฮ้ย เจอหินละ เราขุดลงมาเพื่อเอาหินเท่านั้น มั้งนะ เสียงซอมบี้อยู่ เสียงซอมบี้มันอยู่ใกล้ เหมือนอยู่ใกล้จังเลยอะ สงสัยคิดไปเองมั้ง แค่วันแรกก็ท้าทายแล้ว <laughs> ก็ออกไปสู้กับพวกซอมบี้พวกนี้นี่เราน่าจะไม่รอดกลับมาเป็นคนแล้วแหละ เราน่าจะหันนั้นไปแล้ว แต่สภาพตอนนี้เหมือนกับไม่ใช่คน เขียวอือเลย <coughs> เสียงเปิดประตูข้างบน อยู่ใกล้ขนาดนี้ยังได้ยินอีกเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลยข้างบนนี้ มันทำอะไรกันน่ะ อุ้ย เดี๋ยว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  ไหนนี้ อะไรอ่ะมันลงมาได้ไง เดี๋ยวพวก เอ้า NPC ไปเปิดต้อนรับ monster ทำไม มีดาวข้างบน2ดวง อยากได้จัง เข้าไปข้างในดีกว่า นายไปเปิดต้อนรับพวกซอมบี้ไม่ได้นะพวก โอ้โห NPC เรานี่อินดี้สุดๆ เปิดรับ monster เข้ามาข้างใน โอ้โห แทงเข้าทีละหนึ่ง อุ้ย โอ้โห 66 damage โดด โอ้โห ชาติไหนจะตีตายนี่ damage เราเห็นที่ strength เรา strength แต่ว่าชาติหน้าจะตีเขาตายนะ <laughs> ตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย ราคาได้แล้วนะฮะ ข้ามเลยแล้วกัน ไม่อยากกดลากขึ้นมาข้างบนแล้วมากดใช้อ่ะ มันเสียเวลายังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> เกมช่วยเราช่วยอัพช่วยทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ด้วยนะเกมนะ ขอแหละ <laughs> อย่างนี้มันเล่นยากอะ ซูเปอร์แมนเดินมายังไงไม่รู้ พัมชินพาย กินเข้าไปเป็นไง เพิ่ม buff เพิ่มความแข็งแกร่งนะ เสียง monster ทำลายประตูบ้าน นั่งรอดิ ที่จริงเรานอนเร่งเวลาได้นะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีที่นอนนะ ต้องหาเชือกแมงมุมมา เพื่อจะมาทำเป็นเครื่อง เพื่อจะมาทำเร่งเวลา แต่ตอนนี้เรายังไม่มี ต้องรอไปก่อน รอให้ช้าก่อนทุกอย่างจะได้ปลอดภัยขึ้น ตอนกลางคืนตอนนี้ไม่สามารถอยู่แบบ ไม่สามารถออกไปไหนได้เลยอะ ตอนเช้าก็ต้องเจอกับพวกสลาม ตอนกลางคืนจะเจอกับพวกซอมบี้ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะเที่ยงคืนเอง อะไรมันจะยาวนานได้ขนาดนี้ ลงไปข้างล่างก็ไม่ได้อีก ลงมาข้างล่างก็เจอกับไอ้พวกนี้ <laughs> จะสู้กับมันก็ไม่ได้ damage ไม่มี จะกินอย่างนี้ทั้งวันก็ไม่ไหว ทำไมฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลัง แย่ โอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะทำยังไงกันเขาจะออกไปแบบกระโดดสู้อะไรแบบนี้เหรอ ถ้ามันตีแล้วมันโดน knockback ได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย อย่างเงี้ยถ้าตี knockback แบบนี้ได้ดีดี โอเคตัวแรกผ่านไป เอ้ย เดี๋ยวลูกตา ใจเย็นลูกตาลูก เอาแค่ซอมบี้ลูกแม่ลูกตา ถ้าลูกตาเข้าบ้านมานี่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ถ้าลูกตาเข้าบ้านมาได้นี่อันตรายสุดเลยนะเนี่ย จิ้ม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 ไปก่อนจิ้ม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  ก็สู้ตรงๆแบบนี้ได้อยู่โอเคหนึ่งตัวผ่านไป ก็ยังเหลือซอมบี้อีกหนึ่งตัว จิ้ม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 โอ้โหลูกตาก็พยายามที่จะเข้ามาหาเรา <laughs> ไอเราก็ทำอะไรได้มากนอกจากจิ้มไอ NPC ก็นั่งดู โน่ NPC มาช่วยหน่อยโอ้โหโอเค จิ้มลูกตาต่อ ยังมีอีกตัว อ่ะจิ้มรอเลยอ่ะ ไม่เอาตัวที่พวกไม่เอาถ้าเป็นพวกซอมบี้ธรรมดาแบบนี้รับได้แต่อย่าเอาไอ้ตัวที่มันถือแท่งไฟไอ้ <laughs> เดี๋ยวมันถือแท่งไฟมาหรือทงว่าแท่งไฟถือไอ้แขนซอมบี้มาแล้วกันไอ้ตัวนั้นอะไม่เอาสู้ไม่ได้ ระยะมันต่างกัน นี่เสียงไก่ขัน นี่เวลาอ่ะตีสองเลย <laughs> ทำคลิปดึกทำคลิปตีสองไก่ขัน จิ้มจิ้มอุ้ยไม่น่าออกมาเลยไม่น่าห้าวเลย เฮ้อมีอีกตัว โอ้ยเยอะไปเป้าโอ้ย อยู่ดีๆก็ถืออยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วนะเรามาหาเรื่องใส่ตัวอะไรอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เออ พูดเต็มปากเต็มคำว่าไม่เป็นไร ตัวแตกเลยอ่ะ <laughs> เอ้ย สวัสดี มันดูน่าสนุกดีแต่มันก็ดูสนุกดีนะไอการที่เรามายืนจิ้ม monster อย่างเงี้ย ขอแค่มีซอมบี้เดินมาแบบนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาตัวอะไรมามากนอกจากซอมบี้อะ โอเค ไม่อยากให้เกิดหลุมไม่อยากให้เกิดหลุมไอ้นี่เยอะ เก็บดาวกัน ถ้าทำหลุมศพเยอะๆนี่มีหวังชิบหายแน่ๆขุดห่างๆอย่างห่วงหลุมศพเดี๋ยวนี้ขุดยากขึ้นแล้วแต่ก่อนนี้ขุดไม่กี่ทีก็แตกแล้วอันนี้คราวนี้ขุดยากขึ้น โอ้โหซอมบี้มาไงเอ้ยไม่ใช่ผีมาไงไม่มีหลุมศพไม่ใช่เหรอ หลุมศพก็เพิ่งทุบไปนี่ไม่น่าจะมานี่ เอ๊ะ <laughs> โอ้โหแล้วเป็นผีที่ทะลุผ่านทุกอย่างได้ หันษาเลยทีเดียว ถ้าข้างหลังมีมอนมาก็ไม่ต้องแปลกใจให้จะตายกันรัวๆ โอ้โห นานนะเนี่ย โอเคเช้าแล้ว เฮ้ย NPC ช่วยยิงหน่อยก็ดีนะ ถ้า NPC ยังแรงกว่าดาบเลยยังแรงกว่าดาบเล่มนี้เลย ยิงมาเลย เพื่อนยิงดิยิง อย่างนั้นแหละยิงมาอีกยิงอีก โอเค โอ้เช้าสักที เช้าทั้งในเกมเช้าทั้งชีวิตจริงแล้วเนี่ย เช้านี้แล้วต้องรีบออกสำรวจนะครับผมนะต้นไม้ตรงมันต้นไม้เดี๋ยวเขามาตัดทีหลัง เช้าแบบนี้ต้องออกสำรวจ โอเคถ้าเราไม่ตีสลามสลามก็จะไม่ทำร้ายเรา ต้นทานตะวันนี่มีค่าเลยแหละตอนเนี้ย <laughs> ขุดไปก่อนแล้วกัน ก็ไม่มีค่าจริงไม่ขุดหรอก เฮ้ยต้นไม้ใหญ่เหรอ เยี่ยมต้นไม้ใหญ่ มีข้างล่างด้วย แบบ ไม่เอานะ เฮ้ยมีกล่องใกล้เกินดีดีดีมากดีมากขออะไรดีๆนะ โอเค เอะ <laughs> ยังเข้าไม่ได้อีก เฮ้ยหัวติด เดี๋ยวมาสร้างมาต้นไม้ เฮ้ยมีของด้วยคาถาไฟอย่างเงี้ยชอบ มันคือคาถาที่ไม่ใช่มานาใช่ไหม ใช่ป่าวะ โอ้ยเริ่มปรับเป็นการโจมตีแบบนี้ อ๋อใช้อยู่ค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะมากแต่ในระดับหนึ่ง ไม่เยอะแต่ว่าใช้ได้ใช้มานานระดับหนึ่งโอเคไม่เป็นไร โอเคไหนดูสิเราก็ได้ทางลงเหมืองของเราด้วยแหละ นี่ได้ห้องด้วย โอเค รู้สึกดีใจขึ้นเยอะเลย ไหนๆก็ไหนๆละสร้างตรงนี้สักที่หนึ่ง ไหนก็มีโต๊ะคราฟมาให้เราแล้ว สร้างโต๊ะกับไม่ได้แถมมาให้เลยละกันโอเค กด วางตรงนี้ อึ๊บ โอเคเรียบร้อยจากนั้นก็ปักเท้าตรงนี้ ปักเท้าตรงนี้โอเค เดี๋ยวจะอาศัยที่นี่เอาซะเลย หน้ามันไส้ข้างบนนะอาศัยใต้ต้นไม้นี่น่าสนใจดี แถมมีทางลงให้เราไปขุดลงขุดแร่อะไรแบบนี้ด้วยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แต่ทางมันจะลึกไปปะ ทางลึกไม่เอานะ <laughs> น่าจะนานเลยเนี่ย โอเค ค่อยๆกระดึบลงไปนะฮะช้าๆอย่างช้าๆเอ๊ะอันนั้นแร่เปล่า ไม่รู้สิน่าจะใช่แร่มั้ง มันลึกไปป่ะนี่ <laughs> เฮ้ยอย่านะไม่เอานะ อะ ไม่เอาตกน้ำพอดี เยี่ยมไปเลย ไม่มีเอฟเฟกต์น้ำเหรอแบบ แบบใน PC ไม่มีแย่จัง แต่ไม่เป็นไร ถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์น้ำแต่เราก็จะ เล่นต่อไป ที่จริงเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก แค่อยากให้มันเหมือนใน PC มากๆแค่นั้นเอง โอเคไหนดูดิว่าแถวนี้มีอะไรให้เราขุดใช้งานได้บ้างไหมพวกลงพวกแร่อะไรแบบนี้ อันนี้ก็ยังลงมาไม่ค่อยลึกพอมั้ง แต่ระดับพิกัดนี้ก็น่าจะมีแร่ให้เราอย่างน้อยอ่ะน่าจะมีแร่เราใช้สักหน่อยแหละ เอ้ยเจ้า Achievement What you tip กับดักเดียวแรงชิบหาย <laughs> นัดเดียวตาย โอ้ยแรงไปไหมบางที เอ้ยเราก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามันมีกับดักอยู่ตรงนั้น แย่จัง เดี๋ยวขอตัดไม้เพิ่มก่อนแล้วกันนะฮะไหนๆเราก็ได้ทางลงถ้ำแล้วอะไรแบบนี้เนาะ แถมลงไปโดนกับดักยิงเฮกช็อตเป็นหนึ่งดอก บอกแล้วเจ็บมาก <laughs> เลือด5ดวงโดนกับดักไปลูกเดียวคือตายเลยเหรอเนี่ย นี่น่ะเหรอความโหดร้ายของมาสเตอร์ ตัวอะไรวะเนี่ยสลามคาตาเคน ถ้าเราไม่ตีมันมันก็ยังไม่ตีเราเนาะ อุ๊ย ว่าแค่จะโดดหลบได้ผลอะไรเลมอนเหรอ กินแล้วเป็นอะไรปะ กินแล้วน่าจะได้บัฟอาหารมา ต้นไม้ <laughs> มันสูงดีเนาะ สูงมากเลย โอเค <coughs> แล้วอยู่ในพื้นที่อีกนานเลยพื้นที่นี้ พื้นที่เขียวรกร้าง ที่เราเป็นใครไม่รู้ก็อยู่ๆก็เข้ามาแล้วก็มาทำลายทรัพยากรของที่นี่ <laughs> เดินผ่านต้นไม้ผลไม้หล่น ไม่ใช่ผลไม้ดิ กินได้เหรอลูกอันนี้มันเอาไว้ปลูก โอเค มีมอนเต็มเลยข้างล่าง กินอะไรได้แค่นั้นด้วยโอเคไม่เป็นไร เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะก็สำหรับเกม Terraria นะครับผมนะ โอเคขอบคุณที่รับชมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันอีกทีอ่ะวางเกิดไม่ได้โอ้ไม่